บ้านบัว 69 โล ถึงแล้ว โอ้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  โอ้โอ้โอ้ ต้องเพลงนี้ เย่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  เย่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  ตอนนี้เขาบอกว่าเด็กปักเกร็ดพี่แต่ก่อนนั้นดิก็ใช้ว่าเยสเป็ดพี่เยสยังไม่เสร็จถ้ายังไม่เยสเจ็ดที่ทำร้ายเบอร์11อยู่ไหนวะ3 3 4 40นี่ไง การเข้าใจดับจนทนไม่ไหวหัวใจโอเคทริปวันนี้ก็ ขับขี่4ชั่วโมง19นาที หยุดพัก1ชั่วโมง21 400โล428โล กำลังคิดอยู่ว่า จะแวะประจวบดีไหมเนี่ย อุณหภูมิตอนนี้ก็31องศาเวลา 10.24 อยู่ที่ อะไรวะทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร พอขับกลางคืนแล้วมาขับกลางวันต้องปรับตัวอีกละ ขับกลางคืนเย็นสบายขับกลางวันร้อนชิบหาย ล็อกความเร็วไป129ก็ช่วย save แรงได้เยอะ เยอะมาก แต่ปัญหาอย่างเดียวคือเขานะองศางอเยอะ ก็อยากจะ เปลี่ยนรถเป็น GSA ดีกว่า กรุงเทพ 489 โล น่าจะใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงไป 7 ชั่วโมงนี่ 10 โมงครึ่ง 11 ครึ่ง เที่ยงครึ่ง 1 ครึ่ง 2 ครึ่ง 3 ครึ่ง 4 ครึ่ง 5 ถึง 5 โมงเย็นแล้ววะ รถติดไหมเนี่ย ตำรวจอีกแล้ว เมื่อวานก็โดน 2-3 ด่าน เฮ้ยตรงนี้เคยโดนมา โดนปรับไป500ภาษีขาดมาเอารถยนต์มา แซงซ้ายได้ไหม เข้านี่ดีกว่า นั่นแน่นั่นแน่เป็นไงล่ะ จากที่ขับมาได้ประมาณเกือบ10 นาทีแล้วก็ เริ่มปรับตัวละ จากกลางคืนมาเป็นกลางวัน สายตาคมขึ้นตอนแรกตารู้สึกไม่คม มันจ้าจ้า แสงสว่าง เฮ้ย XA แต่ใจก็ยังชอบท่านั่งสกูตเตอร์นะ แต่คันนี้โอ้โหขี่โคตรดีอะแบบไม่เหนื่อยเลยอะ ปวดแต่เข่านั่นแหละ เดี๋ยวไปศูนย์โทรเทคดีกว่าเห็นว่ามีพักเท้าขาย โคตรแพงแต่ละอย่าง พักเท้ารู้สึกมันจะขยับให้องศาเข่าเรามันงอน้อยลงเท่าที่อ่านมานะ ต้องไปถามเขาวันนี้หยุดเห็นว่าวัน คล้ายวันเซอร์วันนะครอส ครับหลวงพ่อ
ฮัลโหล
ครับนมัสการครับ อยู่อีก50 โลถึงสำนักสงฆ์ครับ
อ๋อเป็นมอไซค์มาเหรอ
มอไซค์ครับหลวงพ่อ
มากี่คัน
คนเดียวครับ
อ๋อเดี๋ยวพ่อจะไปวัดอ่าวน้อย
วัดอ่าวน้อยอยู่ที่ไหนครับหลวงพ่อ
เข้าไปรอพ่อที่สวน ธรรมได้ไหม
สวนธรรมในเมืองเหรอครับ
เออในเมือง
นี่ไง รู้จักตัวเองมันก็สงบดู ประตูปิดนะหลวงพ่อ ครับหลวงพ่อ
เข้าสวนยัง
นี่มาประตูปิดอะครับเปิดได้เลยไหมฮะ
ได้เข้าไปเลย
อ๋อโอเคแล้วหลวงพ่อถึงตอนไหนครับ
เนี่ยกำลังเข้าไปเนี่ยกำลังออกจากอ่าวน้อยนี่
ออกจากอ่าวน้อยแล้วเปิดประตูทิ้งไว้เลยไหมครับ
เปิดไว้เลยเปิดเลยเดี๋ยวพ่อเข้าไป
สองด้านใช่ไหมฮะ
เปิดด้านเดียว
สวนรจนา เป็นสาขาที่เท่าไหร่ของหลวงพ่อ อุ้ยพระอาจารย์ ข้างในนี้ชื่ออะไรนะครับ
เปิ้ล
บับเบิ้ลนะครับ
ค่ะ
เคยเจออยู่นานแล้วครับ
เหรอที่ไหนคะ
ใช่ พุทธสิงขร
อ๋อ บอกเคยเจอครูบา
<laughs> เคยบวชอยู่กับหลวงพ่อครับ อบตั้งแต่ปี555ใช่ครับ
รุ่นหนู
ครูบาจำผมได้เลยครับ จริงๆจะขึ้นไปเรียนที่กรุงเทพแล้วก็ทุกครั้งที่ผมเดินทางผ่านก็จะแวะหาหลวงพ่อตลอดครับใช่ครับแต่ตอนขากลับตอนแรกนึกว่าหลวงพ่อจะอยู่จะแวะนอนครับ
อ๋อ ได้แวะนี้ก็ได้
สบายดีครับพระอาจารย์
สบายดีนะ
ครับ
ธุรกิจไปได้ดี
ธุรกิจก็ดีครับ
อ๋อดีมากเลยนะ ตอนนี้ถ้าประคับประคองธุรกิจให้ไปได้ดีนี่ถือว่าสุดยอดนะ
ครับ
มีแต่
นี่เดิน ไปนอนนะด้วยอ่ะ
ครับเฮ้ยครับพ่อนี่ผมมาเปลี่ยนให้พ่อครับ
ฮะ
ผมมาเปลี่ยนให้พ่อนอนครับ
เจ็บเลยเจ็บ
เดี๋ยวขอโอกาสครับ
ผมลืมแล้วหลวงพ่อ
ไป
ครับ
เอาหน่อยเอาก่อนหมอไป เส้นมันเต้น เห็นไหมเส้นเต้นตุ๊บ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 เลยเป็นไงบ้างให้คนติดตาม
อ๋อไม่ครับแค่ลงเก็บไว้เผื่อผมได้กลับมาบวชแล้วจะได้ดูเมื่อก่อนผมทำอะไรมาบ้างครับ
อ๋อ
ยังคิดดีใช่ไหม
คิดตลอด
ทุกอย่างไม่เอาแล้ว
ครับ
ทิ้งหมดเลยไม่เห็นเลยนะเสื้อผ้าไม่เห็นเลย
สลาหมดแล้ว
ครับ
ทิ้งหมดเลย ไม่ใช่ ตอนนั้นอยู่ลำปางมั้ง
พระรามเก้า ตามนี้ด้วย หลบกันระเนระนาด โอเค มา ซิ่งดีกว่า ไม่ซิ่ง อยู่ไม่ได้ กว่าจะถึงไอ้เหี้ย เหนื่อย ไป อาปาเซเฮ เฮ้เฮ้ Yes sir Yes sir จอดตรงไหนได้บ้างครับพี่ โอเค
ไฟรถพี่สว่าง
อ๋อเพิ่งไปติดเพิ่มครับพี่เดินทางไกลถ้าไม่ติดมัน
ใช่ครับ อันนี้ติดเพิ่มมาไฟมันหรี่มองไม่เห็น
ใช่มองไม่เห็นครับเพราะผมเดินทางกลางคืนด้วย
ใช่ครับ ผมเห็นรถสไตล์นี้ผมโหไฟสว่าง
แต่ก็เปิดเฉพาะเวลาวิ่งเร็วๆครับพี่เพราะว่าบางทีรถเขาไม่รู้ว่าเราวิ่งเร็วครับ